สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ Welly Double Plus นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติอัลคาไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าตรงนี้นะจ๊ะเขาเขียนนะครับว่ามาจากแหล่งน้ำแร่ระนอง น้ำแร่ดีที่สุดในไทย อันดับสามของโลก อุ้ยเขามีการจัดอันดับด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ น้ำแร่จากระนองนะครับ แล้วก็อืมอันดับสามของโลกเลยเหรอ เพิ่งรู้นะครับว่าน้ำแร่ที่ระนองของเราเนี่ยได้อันดับสามของโลกนะจ๊ะ ดังนั้นมาชิมกันหน่อยนะจ๊ะ เออตรงนี้นะครับเขาเขียนด้วยนะครับว่ามีแร่ธาตุสิบชนิดนะครับ ก็น้ำแร่ก็ต้องมีแร่ธาตุอยู่แล้วจ้ะ มาชิมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เออที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับคือแพคเกจจิ้งไง ตรงนี้นะครับนี่เวลลี่แล้วก็นี่ Double Plus เนี่ยก็คือเป็นตัวบวกสองตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยทำเป็นลายเหมือนรูปเพชรนะครับ โอเค มาแกะมาชิมกันแต่ว่าเป็นยังไงกันบ้าง กลิ่นไม่มีกลิ่นจ้ะ มาคราวนี้รสชาติ มันก็ สไตล์น้ำแร่ครับ มันออกฝาดฝาดนิดนึง แล้วก็ มีรสชาติเหมือน น้ำต้มด้วย มันจะมีความเป็นด่างๆของเนี่ยครับ น้ำแร่ แล้วก็รสชาติมันเหมือนกับว่า เวลาที่เรากินน้ำต้มอ่ะ คือ คุณยายกับคุณป้านะของพี่อันนะครับ จะ ชอบกินอ่ะ เอาน้ำเปล่านะครับ ไปต้ม แล้วมันก็เวลาไปต้มเนี่ย แล้วก็ ใส่นะครับ ขวดแล้วก็มากินเนี่ย มันจะมีรสชาติการต้มอะไรนิดหน่อยๆครับ ซึ่งเฮ้ยรสชาติเนี่ยจะเจอในน้ำแร่เลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดของวอสของยุโรปนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นรสชาติที่โอเค ถือว่าก็เทียบกับต่างประเทศได้นะครับ มันจะมีอะไรวอส วี โอ เอส เอส นะครับไอตัวนั้นน่ะ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าก็แต่ว่าก็มีความต่างกันนะครับ แต่ว่าโอเค ก็ถือว่าใกล้เคียงกันน่ะแต่มันไม่เหมือนกันเป๊ะๆหรอก เพราะว่าน้ำแร่ของแต่ละที่นะครับ ก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีอะไรเรื่องคุณ เรื่องของดินที่มันต่างกันนะทำให้รสชาติต่างกัน โอเค ก็ถือว่า เทียบกับต่างประเทศได้ครับ เทียบกับต่างประเทศได้ โอเคครับในการรีวิวคลิปนี้เป็นอย่างนี้อาจารย์ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และใครอยากสนับสนุนช่องพี่อันนะครับ ก็จะมีลิงก์ affiliate ของ Shopee ขึ้นอยู่นะครับ ก็สามารถไปกดลิงก์นะครับ สั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ เพื่อกัน support ช่องนะจ๊ะ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ